ต่อเนาะ
ใช่ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว JIL BKK ทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับโปรเต้ยน้องเต้ยนะครับ
ครับ
วันนี้พี่มีปัญหาคือพี่อยากเปลี่ยนก้าน
ใช่
แต่ว่า
สองอันเลยไหมอ่ะ
ใช่ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรมาก คือจริงๆตี
อืม
60S
ครับ 50S 60S อยู่แล้ว
ใช่ แต่พอวันก่อนไปหยิบก้านของแฟนมา
L เนาะ
40L แล้วแม่งแบบมันตีง่ายแล้วตีสบาย
40L ตีง่าย
แล้ว
ใช่ครับ
ตีแล้วไม่ fade
อื
บวกกับ
เพราะว่าก้านอ่อนอาจจะ
ก้านอ่อน
วิบเข้าซ้ายให้
แล้วก็ grip ก็คือเล็ก
เล็ก ใช่นี่เลยมาพี่ตั้ม
มันก็ตวัดกลับได้ไวกว่า ถ้าตีพวก แบบอันเนี้ย
อันนี้เป็น standard พี่ตั้ม
ใช่นี่ standard พอมาเจออันเนี้ย พอเจออันนั้นไป พี่ไม่อยากหยิบไม้นี้อีกเลย
วันนี้มันชิลจัด
วันนี้ก้านที่สนใจชอบโดยส่วนตัวแล้ว พี่ชอบ TPT
อ๋อโอเค TPT
เพราะว่าพี่ชอบสีดำแล้วก็ชอบคาร์บอนที่มันโชว์ลาย
เหลืองเหลือง คาร์บอน เท่ๆ
ใช่
ลองให้หมด
ลองให้หมด
ลองให้หมดลองให้หมดได้เลยเดี๋ยวเราจะพาลุยแล้วกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองกันว่าอันไหนที่มัน match กับพี่
ได้เลย
ช่วยพี่ด้วย
แต่ว่าก็จะมีก้านอื่นอีกเยอะเลยนะโอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มตีมินิก่อนแล้วกันเนาะเอามินิก่อนเพราะว่ามินิเป็นตัวที่พี่ตั้มเพิ่งบอกเตยว่าเอ้ยอันนี้ตีแล้วแบบชอบ
ใช่ ใช่ใช่ชอบมาก
เดี๋ยวขอเต้ยดูเลขหน่อยว่ามันเป็นแบบไหนบ้างเนาะ
หลักๆเลยเราไม่ใช่โปร แล้วเวลาเราเล่นอ่ะ เราก็ไม่ได้เล่นแบบ 7,000 7,200 เราก็เล่นแบบ 6,700
6,000 ต้นๆครับ
6,200 หมุดขาวหมุดน้ำเงินอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเสิร์ฟมันประมาณเสิร์ฟไปสัก250 240 260เนี่ยก็ขึ้นช็อต2ก็
เข้าใจครับ กำลังดี
pitching หรือเหล็ก 9 ก็ไม่ได้ไปแข่งกับใคร
สบายแล้ว
ก็เลยวันนี้เดี๋ยวลองดู
เป็น R7 Mini Driver เนาะ
ใช่ครับ
โอเครุ่นใหม่ด้วยมา R7 Quad เชิญเลยครับ
เซตเป็น ใช่ set เป็น standard อยู่ครับ
ใช่ครับ Mini Driver มันจะวิ่งวิ่งหน่อยพี่ตั้ม
ใช่
มาตั้มตีให้เต้ยก่อนสัก 4-5 ลูกได้ไหมครับ
ได้
โอ้โห
มันก็ไม่ค่อยโดน
ไม่แต่ club speed พี่ตั้มแบบโคตรเยอะมาก
ก็ประมาณร้อยหลักหน่วย
ครับ ไอตัวนี้ตีได้ถึง29ไหมมินิเนี่ยตอนนี้มัน28อ่ะ
จริงๆแล้ว on course เนี่ย พี่เสิร์ฟไปแล้วดูนาฬิกาเนี่ยมันอยู่ประมาณ24ถึง 26 แต่ถ้าเจอสนามแข็งๆหน่อยก็ถึง
โอเค carry ประมาณ 24
27 28 แต่ว่าถ้าเกิดเจอสนามนิ่มก็คือปักเลย
โอ้เยี่ยมครับพี่ตั้ม จอเต้ยมันขาดไปแล้วครับพี่ตั้มใช้ได้นะครับพี่ตั้มแต่ลูกเมื่อกี้อาจจะโด่งไปนิดนึงเนาะลอดๆไปหน่อย
โอเค อันนี้มัน carry หรือ total ใช่ไหมครับ
ใช่ carry ประมาณสัก230บวกบวก
โอเค อยู่ที่สนามแล้ว
ใช่ใช่ใช่ แต่มันจะดูซ้ายมากเลยเนาะ
มันพี่เล็งไปทางนั้นปะ
อือฮึ พี่ตั้มเล็งขวาจอก็ได้ครับ แต่มันก็ draw จริงนะแบบที่พี่ตั้มบอกเต้ยเลย
ขวา
คือหน้าไม้มันปิดกว่าเนาะ
ใช่ครับ โอ้ย ไม่โดน
ไม่เป็นไรแต่บอล104นะไม่โดนอ่ะ
ไม่โดน
บอล140เลยนะแรงมากนะพี่ตั้ม
ปกติ
จรวดเลยนะ
เหรอฮะ
ใช่ครับแต่คือจริงๆอ่ะแต่ว่ามันแอบอ่อนไปนิดนึงแหละ เข้าใจแล้ว งั้นเดี๋ยวเราทำมินิก่อน
ครับ
เต้ยจะยังเริ่มจากก้านที่ไล่จากก้านเก่าแล้วกันเนาะเอาแบบนิ่มนิ่มหน่อยแต่ว่ายังไม่แข็งมากแต่มันต้องตึงขึ้นแหละพี่ตั้ม
โอเค
<laughs> ได้มาเดี๋ยวเราเริ่มเอาให้ลอยไว้ก่อนดีกว่าได้ไหมครับ
ได้ครับ
mini driver เนี่ยคู่โหของคู่ใจเลยต้องตัวนี้เลย Ventus แดงนี่คือของคู่ใจเขาเลยครับ
ความยาวเท่าไหร่ครับ
นี้ถ้าเป็นใส่หัวมินิแล้วจะอยู่ประมาณ 44.75 <laughs> เริ่มจาก Ventus Red ก่อน
50S
ใช่เอาแบบนุ่มๆเบาๆกัน <laughs> ว่ามันจะดีขึ้นเลยเลยไหม มาดูกัน พอดีว่าเคสพี่ตั้มอะครับมีเรื่องของบอลที่มันจริงๆจริงๆอันนี้มันลอยลอยมากแต่
ครับ
driver ไม่ลอยนะ อันนี้มันลอยมากนิดนึงลอยไปนิดนึงแต่ขอดู Red 2024 5S หน่อยครับว่าเป็นไงบ้างเชิญครับเพราะว่าพวกก้าน Ventus เป็นตระกูลที่ดีมากนะใส่พวกมินิอะ โอ้ ซ้ายไปหน่อยครับพี่ตั้มแต่ไกลมันเกี่ยวซ้ายไปนิดนึงวันนี้
จริงๆถ้าเกี่ยวหมดนี่แม่งก็วงแม่งก็ dispersion แม่งก็ของเราเลยนะเนี่ย
ใช่ก็ค่อนข้างดีนะ
แม่งเที่ยงมากอ่ะ นี่น่าจะออกขวา
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับแข็งไหมครับ
แข็ง นี่เราเสถียรมากเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนเครื่องให้แทน ซ้ายเหมือนเดิมพอแล้วครับ Ventus แดงยังไม่ใช่เพื่อนเรามันโด่งไปพ
โดกี่ไป
ตั้มลองดู height ครับมันขึ้นไป103เลยซึ่งมันก็โด่งไปนิดนึงนะครับอยากได้ประมาณสัก80-90ก็แหละกำลังสวย mini driver เนาะโด่งมากก็ไม่ดีพี่ตั้ม
ตกไม่วิ่งเนาะ
ใช่ ขอลอง Ventus Blue ยังอยู่ใน 50S อยู่ยังไม่ข้ามไปนะเคยตีอยู่แล้ว
ครับ
Ventus Blue เนี่ย โอ้เยี่ยมมากครับพี่ตั้ม
ซ้าย
นิดนึง เฮ้ย
ไม่โดนเมื่อกี้ไม่โดน
เมื่อกี้ไม่โดนเหรอ
ไม่โดนไม่โดน
กึ่งลอดๆไปหน่อยป่ะครับพี่ตั้ม
ใช่ครับ
ลอดลูกไปเนาะ ขอดู loft หน่อย ใช่ลอดลูกเยอะมาก
โอเค
ยื้อ
ขวาแล้วมั้ง
fade แล้วครับ เพราะว่าปกติพี่ตั้มบอกเต้ยว่าพี่ตั้มตี fade
เฟดนิดนิด
แบบ baby fade อะไรอย่างเงี้ยนะพี่ตั้มเนาะ
ใช่แต่ชอบอยากให้มันรอ
ดองไกลกว่าเนาะใช่กองมั่นใจกว่า
ไม่ มันกว่า ลอยขวาละ
ใช่ขวาเลยโอเคพอแล้วครับพี่ตั้มอันนี้ยังผมว่ามันดูตียากอ่ะ
เออ
พี่ตั้มดูตีไม่โดนเลยอันนี้เดี๋ยวผมให้พี่ตั้มลองขอลอง
ใช่
black หน่อย ตามสูตรนะครับ blue black red
เมาแล้วครับ
ได้มาลอง black กันหน่อยเราจะได้วิ่งวิ่งหน่อย คือพอเปลี่ยนก้านปั๊บพี่ตั้มตีโด่งขึ้นเรื่อยๆโด่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆใช่เหมือนกันครับมา
อันนี้เซตไว้ standard
ลุยครับ black 5S ครับพี่ตั้ม
การเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเลยเนาะ
หวานไหม
อันนี้
แน่นๆหน่อย
ดังกว่า
มันจะดีดๆที่มือหน่อยอ่ะพี่ตั้ม
ใช่
รู้สึกว่ามันจะแบบฟุบๆง่ายดีอะไรเงี้ยไกลนะ ตรงแล้วด้วยมาแล้ววงมาแล้ว
สีเขียว หมดแล้ววง
โอ้เยี่ยม ลูกนี้ไกลสุดแล้วพี่ตั้มมาแล้ว270 carry 25
อ่าลองดู
อัดไปป่ะครับเมื่อกี้ นิดนึง
อัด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 
นิดนึงเนาะ
ใช่ลองตี speed พี่เลยดีกว่า
ได้เลย อันนี้กลับมาตีเบาเนาะ
ใช่
ตรงมากครับพี่ตั้มเยี่ยมเลย
fade หน่อยๆเนาะ
อ่อนๆเลย
อืม
เฟดไป20 ฟุตเอง นิดเดียวเองนะ โอ้ ลูกนี้ดีเยี่ยมมาก
fade หน่อย
อัดให้เต้ยอีกลูกได้ไหมครับ
เอามา
อยากเห็นนะ แล้วเดี๋ยวลอง VF กันชอบไฟต่ำเหรอของแฟนมันตีสบายเนาะ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวผมเอาไซส์สั้นให้สักครู่นะครับ
TPT TPT ด้วย
ได้เลย
ชอบสีส่วนตัวเลย
โอเค ทีนี้ผมอยากให้พี่ตั้มลองอันนี้ครับผมมีก้านใหม่มาให้ลองคล้ายๆ TPT นะแต่ว่าเป็นของเกาหลีมีเยอะมากๆมันชื่อว่า Moon Star คนไทยน่าจะยังไม่ค่อยมีคนได้ลอง
อ๋อ อ่าฮะ
น่าจะน้อยมากๆครับเดี๋ยวจะให้ลองดีๆเด้งๆเหมือนของแฟนดีไหม
เออ
อ่ะอันนี้ก้าน R <laughs> มา เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนให้แล้วครับ
เออ
น่าจะชอบนะก้านนี้เท่ไหม
เท่เท่ดี
หูโด่งไปหน่อยพี่ชายน่าจะอ่อนไปนิดนึง
เหรอ
ยิ่งอ่อนเหมือนพี่ยิ่งงัดอะ
อ่ะเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวตีใหม่
<laughs> อย่าไปงัดมันนะ
ไม่
โอ้ย ดีดไปเนาะ
ตีดไป
อ่อนไหมครับ
เอออ่อนแหละ feel นี้ก็ตีง่ายดี
จังเหรอ
ต้องจูนนิดนึง
เดี๋ยวผมเอาสีฟ้าให้ลองแข็ง <laughs> 5S 6S คือมันจะต้องเบามันต้องหนักกว่า driver นิดนึงครับ driver จะต้องเบาลงหน่อย
โอ้ยไม่โดน
ดูพลาดง่ายมากเลย
ไม่โดนไม่โดน
อีกลูกนึงแล้วกันครับ
ให้ลูกไปหน่อยวะ
โด่งไปหน่อยใช่เต้ยขอลองปรับสเปคหน่อยได้ไหมครับขอลองมอนสตาร์อีกทีนึงแต่ว่าเดี๋ยวขอเป็นแข็งขึ้นหน่อยพอดีมัน R น่าจะไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้ก้าน R ครับ แข็งกว่าดีกว่า
แข็งกว่า
ดีกว่าเยอะเลยแต่สั้นมากเลยไม่เป็นไรครับ
ไม่ค่อยโดน
ไม่ค่อยโดนเนาะ
ใช่
โด่งไปไม่เป็นไรครับเลิกเลยครับ Monster ไม่น่าใช่ของพี่ครับเดี๋ยวไปลอง VF กันดีกว่า
spin เยอะเลยเนาะ
spin เยอะไปนิดนึงแต่มันสั้นอุ้ย
มันสั้น
ดูสีเขียวดูสีเขียวไปนู่นแล้ว
นี่ carry นี่ carry นะพี่ไม่
<laughs> นี่ carry ล้วนนะครับ เฮ้ยสีเขียวไปนู่นแล้ว carry 258 <laughs> เดี๋ยวขอลอง VF หน่อยเหมือนเขาจะตีก้านไฟต่ำเรา work กว่า บอลต่ำๆน่าจะจบ ใส่ไหมอันนี้ใส่ไหม
อันนี้ก็ใส่อยู่
เฮ้ย แต่ตรงอยู่นะพี่ตั้ม
ใส่อยู่
<laughs> แต่ตอนนี้นะ carry นะต้องบอกจริงๆว่า
มันไม่วิ่งเนาะ
มันไม่ค่อย spin มันเยอะใช่ครับ Black น่าจะดูโหดสุดละ
อุ้ยรอด
ไม่โดน มันเบาไปอ่ะพี่ตั้ม ทุกอย่างเลย
มัน พูดไม่ถูก มันไม่ชินด้วยมั้ง
ยาวไหมสั้นไปหรือยังไงบอกหน่อยครับ
ยาวนิดเดียวแต่ว่าพี่ว่าไม่ได้มีปัญหาสำหรับความยาว
ครับ
ขวาแล้ว
ไม่โดน ไม่เดินด้วย ไม่เดินเลยครับพี่ตั้ม
ไม่โดนอ่ะ
ใช่ไม่โดนแล้วก็ไม่เดินด้วยแต่ถามว่าตอนนี้ใครไกลสุดต้องบอกจริงๆนะว่า Ventus Black ตอนนี้ไกลสุดแล้วครับ250เฉลี่ยนะ average นะครับ carry ก็ดี total ก็ดีไกลกว่าเดิม10 หลาโดยประมาณ10 นิดๆนะครับ แล้วก็ VF ตอนนี้คือหนักเลย <laughs> ตัวที่ดูดีออกมาคือ Driver เก่า Driver เก่าก็เป็นเบอร์ 2 ให้นะครับ Driver เก่าถือว่าใช้ได้ตอนนี้ Ventus Black ใกล้กว่าเยอะเลย
Black
spin rate ก็ดีบอลต่ำลงไม่บอลแทบจะไม่ต่ำลงด้วยซ้ำนะครับแต่ว่า loft ตัวลูกดีขึ้น smash ดีขึ้นครับ land angle ก็ดีครับพี่ตั้มดีครบหมดเลยหน้าไม้ตรงด้วยหน้าไม้ square อันนี้มัน-8อ่ะ อันนี้ -10 ซ้ายไปเลยใช่
คือออก ซ้าย
มันลอยนานกว่าไหมนิดเดียวจริงๆ Black ตีโด่งกว่าเดิมด้วยนะ ตั้งแต่ใส่ Black ครับแต่ว่าตีตรงขึ้นแต่ไม่ค่อย draw Black ไม่ค่อย draw เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเริ่มให้พี่ตั้มแบกน้ำหนักเลยเนื่องจาก speed เราเยอะอะ speed เรา100อะมินินะ
ร้อยใช่ปะ
100สวัสดีครับ
เหนื่อยแล้วอะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเหนื่อย
<laughs> ของเล่นเยอะเลย
เพิ่ง 7 ก้านเอง
ของเล่นเยอะเลย
<laughs> แต่ผมขอลอง 6S ได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมให้ลอง TPT พี่ตั้มเชิญครับ 6S Black ครับพี่ตั้ม
โอ้ย
ลองดูซิว่าถ้าหนักแบบอึกเลยเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่จะเป็นน้ำหนักสุดท้ายเต้พี่ตั้มตีแล้วนะครับ
มา ไม่โดน
หนักเนาะ
หนัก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 
หนักไปไหมครับ
หนักไป
โอเครู้แล้วว่า 5S พอ อันนี้เป็นมินิครับ ไม่ work เลย พ
อืม
ี่ชาย หนักแล้วรอดเลย รอดลูกทันที
อันนี้หนักอันนี้หนักอันนี้หนัก
ขอกลับมาลอง Black 5S รอบหนึ่ง อยากรู้ว่าพี่ตั้มยังตีได้อยู่ไหมแล้วเดี๋ยวให้ลองเจ้าไอเหลือง
พอดีพี่ off the deck ด้วยไงอีไม้เนี้ย
อ๋อใช่ตีพื้นด้วย
ใช่ไม่สะไม่ค่อยได้หยิบ
มินิมันหัวกลมๆมันตูตีง่ายกว่านะ
เออมันไกลกว่าวิ่งกว่า
ใช่เล่นได้หลายจังหวะด้วยครับ Black 5S ครับ
อ่ามา
แต่ Total Black นี่คือโคตรโหดครับ 28 ดีมากครับ มาครับตัวปีใหม่เยี่ยมมากพี่ตั้มตัวใหม่มันตีง่ายกว่าตัวเก่าเยอะมากครับ มันไม่ได้แบบ โอ้พี่ตั้มเยี่ยมมาก
เอ๊ะ
อันเมื่อกี้ยังเข้าซ้ายอยู่เลยใช่ไหมพี่ตั้ม
ใช่
อันนี้หายแล้ว กลับมาตรงเลย พระเจ้า <laughs> last ball bro one more thank you ลูกนี้ซ้ายไปนิดนึงครับพี่ตั้ม
ซ้าย
มันหงายไปหน่อย ได้อยู่ครับ
นี่ feel ดี feel ดีนะแต่ว่าไม่โดน
แข็งไหม ใช่ซ้ายไปหน่อย ไม่ work เท่าไหร่นะพี่
ไม่ work
ตื้อไหม
อื
ไม่ขนาดนั้น
ม ไม่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
เบาเนาะ
เบา
แต่แข็งจัดเลย <laughs> เบามันจะเป็น
เบาแต่แข็ง
character ประมาณนี้ครับ เบาแข็งแข็ง ball speed มันไม่พอเลยครับใช่มันถึงตีข้าม
อืม
mini driver เขาไม่ได้ เพราะ ball speed ไม่พอ club speed ดีมาก ball speed น้อยมาก
ball speed ในเมื่อ club speed เราดีแล้ว ball speed มันน้อยเนื่องจากอุปกรณ์ปะ
miss hit ครับ ใช่ gear effect ช่วยได้เยอะมากนะพี่ตั้มคือจริงๆ
อ๋อ
ตอนนี้มันแค่ปิดเยอะ แล้วมันอาจจะโดนปลายไม้บ้าง ตรงนี้บ้าง เพราะว่า path มันติดลบเยอะใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ แต่ว่าพี่ตั้มไม่ต้องแก้วงนะ อย่าพึ่ง โอเค
โดนมันไม่โดน มันโดน
มันโดน carry down ใช่
มันโดนล่างใช่
ตรงนั้นเลย มาพอก่อนครับพี่ตั้มเออระยะดูดี Black ดูดีสุดพี่ชาย ข้าม driver แล้วอะ
อืม
carry ไกลกว่า driver
พี่เป็นคนตี mini driver ไกลกว่า
ใช่ carry ไกลกว่า driver เยอะมากครับ carry ไกลกว่า driver 6หลา ตีไป26 นิดๆนะครับพี่ตั้ม spin ก็ดี height perfect เลย ขับ100 height ต้อง 95 ถูกไหมครับพี่ตั้มขับ100นิดๆ height ต้อง 95 100 100 101อะครับประมาณ101โอ้โหตัวเลขดีมากเลยอะดีแทบทุกเลขเลยพี่ตั้ม smash ก็โอเค ไม่ได้แย่มาก loft ก็ดี
spin อ่ะ spin เยอะไหมจ๊ะ
ไม่เยอะครับ 3,000 เองก็แอบเยอะนะ แต่ว่าอันอื่นเยอะกว่า <laughs> อันอื่นมีแต่ 5,000 กว่าหมดเลยครับพี่ตั้ม5,000 5,000 4,800 5,000 4,800 4,000 คืออันเนี้ยดูดีสุดเลย
อืม
แต่พอมันเป็น driver เต้ยอาจจะอยาก drop ลงอีกสัก 500-600 น่าจะสวย น่าจะสวยขึ้นนะครับ แต่ Ventus Black ตอนนี้คือ top tier เลย driver อยู่นี่นะ สีส้ม Black อยู่นี่ แล้วอันอื่นตีเข้าซ้ายหมด ก่อนมา Black ก็ซ้ายใช่ไหมพี่ตั้มแล้วก็อยู่พอเปลี่ยนมาเป็น Black 5S พี่ตั้มก็ตีตรงหมดเลย ทีเนี้ยน้องขอลองหน่อย ถ้า driver ถ้าเกิดไม้ไอ mini Black แล้วมันยังตีได้ขนาดนั้นแล้วถ้า driver จะขนาดไหน ขอลองหน่อย คือผมมาตกใจตั้งแต่แวบแรกที่พี่ตั้มตี back เราพอลูกแรกเปิดมาโดนเลยใช่ไหมพี่ตั้มแล้วลูกสองเขาใส่เลยอยู่ดีเขาก็ใส่แล้วเขาบอกอุ้ยเดี๋ยวพี่กลับไปตีวงเดิมกันนะ <laughs> คือใส่ไปอะ carry 26อะอันนี้ carry นะที่ดูกันอยู่แล้วก็แบบหันมาอมยิ้มแล้วก็เดี๋ยวพี่กลับไปตีวงเดิมนะ
โดนไปไง
<laughs> มันโดนนะมันตีโดนจัดเลยแล้วมันก็โดน
ท่าไม่นั่น
วนกลับมาอีกรอบหนึ่งพี่ตั้มก็ยังตีโดนอยู่แล้วก็ตรงอยู่ไม่ซ้ายเหมือนทุกอันใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวขอลองเป็น driver หน่อย
มา
Is that club <laughs> สู้เขาพี่ชาย
โอ้ย
<laughs> โคตรเหนื่อยเขายังไม่ได้พักเลยนะเนี่ยตีไปโหเป็น10ก้าน มินิโหดกว่าเยอะ
มินิใช่ป่ะเหมือนพี่ทำ speed ได้เยอะกว่า
<laughs> แรงเฉื่อยครับน่าจะเป็นพวก aerodynamic เมื่อกี้ไปเล่นๆกันมานิดหน่อยฮะ ลองดูครับใช้มือเยอะ เก่งไหม <laughs> ขอกอดทีนึง <laughs> แล้วดูไม่ปกติ club speed เท่าไหร่100ถูกปะ
ประมาณ100
แล้ว mini driver ก็จะประมาณ100 driver จะต่ำกว่า
ประมาณ 98 99 100
driver มันต่ำกว่าถูกไหมเพราะว่า
ใช่
mini driver พี่ทำความเร็วได้ดี
ใช่ 103
กระตุกทีเดียว <laughs> ball speed จาก driver ปกติตีอยู่ให้ดูครับ driver ตีอยู่ ball speed 140นะฮะ รอบแรกโอ้โหเหลือไป133แล้วพอเขาเหนื่อยครับ นี่เรากลับมา142นะครับแถม potential ที่เราจะโตไปได้เนี่ย ไปได้ถึงระยะนี้เลยครับพี่ตั้มคือบอล152คือเมื่อกี้ลอดลูกนะฮะ <laughs> เข้าใจแล้วเนาะเพราะ loft จริงที่โดนลูกของพี่ตั้มอะคือเท่าไหร่ครับ
17เหรอ
17.8 แล้วเราใช้ driver loft 9แต่เราตีจริงเข้า 17.8 ผมแค่พยายามทำให้ loft มันน้อยลงพี่ตั้มก็ไกลแล้วนี่คือวิธีแก้
มันรอด
ง่ายมากคือผมจริงๆผมปรับ low ผมน่าช่วยได้แล้วจริงๆแค่นั้นเลยอ่ะเดี๋ยวลองก่อนแต่มินิจะ300แล้วนะ <laughs> โทษทีครับผมปิด <laughs> ซ่อนไว้ก่อนมินิเกือบ300แล้วเขายังไม่รู้ตัว <laughs> สนุกไหมพี่ตั้ม
สนุกสนุก
พอได้เห็นเล่นแล้วมันใจชื้นแล้วไงเปิดแต่แข็งๆให้ โดนดีทุกลูก โดนขึ้นเยอะใช่แต่ยังไงก็ต้องมินิเพราะว่าอันนี้ loft มันยังเยอะอยู่พี่ตั้มเต้ยขอโทษนะขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลองลด loft ดูครับ คือยังไงก็โดนแบบ20 loft เนี่ย spin loft 18.8 คือ spin loft ค่าเข้าสัก10พี่ตั้มก็ไกลแล้ว dynamic loft ก็ 16.1 แต่ตี attack เพื่อนติดลบนิดนึงแต่ก็เยอะอยู่ดีอ่ะ
Attack ต้องเป็นบวกเนาะถ้าเป็น
ไม่แต่ว่าถ้าพี่ตั้มเป็นแฟนพี่ตั้มตีเหล็กดีนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นพี่ตั้มเลยชอบ mini driver เพราะมันตีกดได้
อืมใช่
ถูกไหมครับ มุมมันตีทั้งเสยทั้งกดได้มันตีได้2 flight อะถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้ามันจะต้องแก้ driver เพื่อไปเอฟเฟกต์อย่างอื่นไม่แก้ driver ดีกว่าไหม
เออไม้เดียว
<laughs> พอมินิมันก็จะ300แล้ว
เป็นไม้เดียว
ไม่ใช่แต่ว่าอันนี้ให้ลองเฉยๆว่าแบบเขาบอกว่ามีประดับถุงก็ไม่ต้องเปลี่ยน <laughs> ก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ โหแต่ตั้งแต่กระตุกมานี่ดีนะ
ไม่โดน
มา27ขอลอง mini driver แบบกระตุกแล้วหน่อยได้ไหม <laughs>
มา
เอาตามหลัก
โดน
ว้าว เออไกลกว่าจริง ไกลกว่าจริงไกลกว่าเห็นเลย ตรงด้วย
เออ
อยู่ด้วยกระตุกมือให้หน่อยมา ซ้ายขวาแรงๆครับ ว้าว
โดนอยู่
ว้าว เนี่ยบอลมันโด่งไปนิดนึงเห็นไหมพี่ตั้ม มันแค่โด่งไปนิดเดียวมันอยู่บนเนี้ยลูกมันควรต้องอยู่นี่ไง
อ๋อ
มันอยู่บนเนี้ยถ้ามันเตี้ยลงมันจะ carry 25เลยนะ
อืม
carry นะ นึกออกไหมฮะ ยังเรายังไม่ลดหลับเลย ครับ ยินดีครับ ไม่เอา carry อย่างเดียวไม่เอา ใช่ carry นะ วงเขาดี แค่วันนี้ผมว่าเขา
27อยู่นะ
อุ้ย27อะไรมีไกลกว่านี้เยอะ ใช่ไหมพี่เด่นพี่เด่นมองกับผมอยู่
27
carry 25เงี้ยนึกออกไหมพี่ตั้ม พี่ตั้มผมขอลองรอบสุดท้าย มาเอาให้มันจบวันนี้แหละ โอ้โห140ลูกนี้ไกลจริง ลูกนี้ไกลจัด
เฮ้ยออกไป
เน้น
ออกไป
ข้ามไหม
อ้าว
เอ้ยโอ้โห
อึ๊บ
carry หัวทายเหรอ
ไม่ carry 26
แต่ปักหัวทายเลยด้วยวะ
น่าจะใช่
โอ้ยเสียใจอ่ะ เสียใจอ่ะ น่าจะถึง บอล142ครับพี่ตั้ม
เอาจริงอะ
ได้เท่าไหร่นะครับ130
130โอ้ยไม่โดน
ไม่โดน136พี่ตั้มดูลูกพี่โดนไม่โดนพี่ตั้มก่อนนะเท่าไหร่ครับบอล
136
อันนี้2 2 4 2 5เหมือนเดิม ไอ้ทรายบ่อนี้นี่ใครเขามาขุดไว้เนี่ย พี่เด่นช่วยถมให้พี่ผมหน่อยนะครับ เอารถแทนรถเครนมา
เอาน้ำมาเติม
น้ำมาเติมไม่ได้ครับเอาดินน้ำดิน
มันนี่โอ้โหเข้ามือเลย
139พูดนอน139โอเค
มันมีโด่งไม่โด่งนี่ ไปอีก
ไปเยอะถ้าไม่โด่งไปเยอะไปเยอะ
60 อ่ะ 26
อืม
มากไม่งั้นต้องทำไม้สั้นลงพี่มันจะได้เตี้ยลงได้
โอ้ยเต้ยอันนี้โดน
บอกพี่ตั้มแล้ว
อันนี้โดนบอล141เลย
มันต่ำลงใช่ไหม
ใช่
คือยิ่งไม้สั้นจะยิ่งต่ำลงถ้าเป็นพวกผมนะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห ถ่ายไว้ปะเนี่ย
เห็นไหม
โอ้โห29
โอ้โห
นี่ครับ ต้องเป็นก้านสั้นอ่ะ มันนี้เต็มมากเลย
ขอบคุณครับ อันนี้คืออย่างสุดท้ายนะ หมดแล้ว grip แต่ side grip perfect ไหม
โอเค
side grip ดีไหมครับ
ดีครับ
ขอบคุณครับโคตรหล่อเลยขอบคุณครับ
อันนี้โดนนะ
โดนอยู่ โดนอยู่โดนอยู่
โดน
โด่งนิดเดียวนิดเดียวไม่เหมือน TPD แล้ว TPD มันจะความสูงมันจะไม่ได้มุมเนี้ยมันจะเป็นมุมเหมือนนกเลยอ่ะ
พอละ
เยี่ยมครับ
ในสนามจริง
โอ้ยแค่นี้ พี่ไม่ถ้าไม่ได้เล่น7,000นี่ ขึ้น weight ครับพี่ <laughs> เหนื่อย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 รู้ไหมว่าเขาตีไปกี่ลูก
เหนื่อย ดูดิ
ตีไป20กว่าก้านอะแล้วก้านหนึ่งประมาณ 5 ถึง
มันดู
7ลูกอะแล้วมาในเนี้ยตีในนี้อีกประมาณ40ลูก
ปวดหลังเลยครับ
ขอโทษพี่ตั้ม
<laughs>
แต่ว่าอยากให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด
ดีดี
พี่ตั้มพิเศษแล้ว
ดีครับวันนี้ก็เรียบร้อยก็ได้สเปคก็คือเป็น mini driver นี่แหละตีดีที่สุดนะครับ
ดีที่สุดแล้วครับ
แล้วก็ก้านเป็นของ Ventus
Black
Black นะครับ
50S
แต่ว่าก็คือตัดก้านให้เหลือ 44.25 นะครับแล้วก็
ถูกต้องครับ
grip ก็เป็น plus 4
Plus 4
ตอนนี้กำลังเลือกสีอยู่นะครับ อะไรดี
ถ้ายังเยอะไม่พอครับพี่ตั้ม นี่ครับ คลังแสงครับ เยอะมากเยอะมาก
ไม่แดงก็เหลืองว่ะพี่ว่า
ไม่แดงก็เหลืองใช่
ใช่
หรือลองจะลอง Super Stroke ตัวใหม่ของเขาแต่ตั้งจะไม่ชอบมันจะลื่นๆนิดนึงนะ
มันลื่น
ลื่นเนาะ
ลื่น แต่ว่าถ้าเราไปใช้ ferrule เหล็กแล้ว swing weight มันจะเปลี่ยนไหม
มันจะเพิ่มมาประมาณ 0 จุดนิดๆทำได้
มันก็ได้เป็นแบบ cosmetic สวยๆเนาะ
ใช่มันมีลายแบบ Chrome Hearts อะไรเงี้ยเราอยู่เกาหลีอยู่แล้วไงเราน่าจะอิน
อิน
เห็นพวกนี้เยอะอยู่
Chrome Hearts ของเยอะมากวันนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณเต้ยมาก
ดีครับ โดนสุดมี29นะไอ้ mini driver เนี่ย
โอเค
มันก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ
พอได้เพราะเราเล่นเพราะเราไม่ได้เล่นโปรนะเราไม่ได้เล่นหมุดดำเนาะพี่ก็เล่นประมาณ 6,500 6,700 เนาะ
ใช่ แต่ก็ตีเก่งมาก ใช
ประมาณนั้นยังไงโอเคขอบคุณเต้ยมากนะครับ
่ ขอบคุณนะครับพี่ตั้ม
แล้วถ้าเกิดว่าเดี๋ยวในอนาคตถ้าเกิดเรามีโปรเจกต์ดีๆเดี๋ยวเราจะเชิญ
ได้ยินดีครับ
เต้ยนะครับแล้วก็บูมวสินนะครับมาท้าชนนะครับกับ
ยินดีครับ ได้ครับ ได้เลย
โปร LPGA สาวของเรา
โอ้โห
จะเป็นใครเดี๋ยวคอยดูนะครับ
โอ้ตายแล้วตายแล้ว ได้ครับ
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JIL BKK นะครับ
ได้ครับผม
อ๋อเดี๋ยวอีกนิดนึงฝ่ายนิดนึงก็คือเดี๋ยวจะมี episode ที่เราตีกับโปรเข้ากล้องนะครับ
ใช่ใช่ใช่อยากดูแล้วเนี่ยที่พี่ตั้มเล่าให้ฟัง
ฝากเชียร์น้องหน่อยนะครับโอเคได้ครับเต้ยขอบคุณมากครับบ๊ายบา
ได้เลยครับ ได้เลย ขอบคุณครับบ๊ายบายครับพี่ตั้มสวัสดีครับสวัสดีครับ
ย ขอบคุณครับ